ใส่ก็บ่ได้ใส่ก็เหม็นก็เหม็น ท้องฟ้าสดใสจังเลยเธอ วันหลังแอร์ต้องถ่ายให้น้องนะ แบบเนี้ย น้องจะขี่สกูตเตอร์ แล้วพี่ก็น้องจะใส่ชุดสวยๆ
หาที่ใส่หน้าตรงนี้ ถ่าย ปิดหน้าอกก็ได้ปิดหน้าอก
ไม่ น้องอยากให้ถ่ายแบบเห็นทั้งตัว ตามติดชีวิตคนน่ะ เข้าใจปะ
น้องมาถ่ายที่เหลือก็ดัง ติดตามเยอะ
เติมร้านไหนดี ร้านนี้ใจดีไหม
ไม่ข้างหน้า
มันไอหัวนี่มันใช้ไม่ได้ ไม่ได้น้องลองแล้ว
ซ่อมแล้ว
ซ่อมแล้วแต่หัวมันไม่มี รอไฟแดงก่อน ไปเลย พี่ไม่ได้มา จากใจ คนไม่มีอะไร วันนี้แดดดี อากาศไม่หนาวเลยสักนิดเดียว อากาศไม่หนาวเลยสักนิดเดียว ข้างหน้าเป็นโรงเรียน อ่า เตรียมอนุบาล เด็กก่อนเกณฑ์ ตอนนี้กำลังจะไปทำงานจ้ะ แต่ต้องไปเติมลมจักรยานก่อน หัวนี่มันใช้ไม่ได้ เคยแล้ว มันไม่มีหัวแหลม เอาเสียบเข้าไปแล้วลมหลุด เติมลมฟรีด้วยตัวเอง ด้วยตัวเอง พูดแล้วไม่เชื่อ มันต้องไปที่ร้านจักรยานแล้วยืมหัว มีแต่ลมออก ฟังเสียงดูดิ มีแต่ลมออก นั่น ฉันบอกแล้วไม่ฟัง ไปร้านเนี่ย ร้านจักรยานใกล้ๆเนี่ย ไปขอซื้อหัวหนึ่ง หรือไม่ก็ยืมหัวหนึ่ง ไม่ใช่หัวมัน
อืมดูฝาแก้วด้วย
ไม่เชื่อ เดี๋ยวติดคาหัวไปอีก What? อันเนี้ยลมไม่เข้า แล้วก็ลมออกแทน จะให้เทสไหมว่ามันเข้าไหม ไม่เข้า นั่น เจ้าก้อนหินยัดเข้าไปทำไม หัวยุบแล้วเรียบร้อย เห็นบ่ <laughs> ลมมันออกหมดไง มันเลยแฟบ จะได้เข็นตามเคยแต่ทีนี้ เข้าไหม อ้าว ก้อนหินไม่ออกมาอีก เออ ดีมาก <chuckles> เออ ดีมาก
พยายามก่อน
เออ ดีมาก ไปที่ร้านไป
มีแจหน่อย เมื่อกี้มันเข้าแล้วมันจะเอาหินออกไม่ได้
จักรยานฉัน จักรยานฉัน ตายอีกแล้ว ไม่มีบุญจะได้ใช้ ไปที่ร้าน ต้องซื้อหัวหนึ่งติดตัวไว้ เวลาไปใช้อะก็เสียบเข้าไปในนั้น แล้วก็เสียบเป็นตัว อะแดปต์ อะ เข้าใจเปล่า
ที่บอกให้เขา บอกให้ยำ
คนดูเบื่อแล้วเนี่ย ทำตัวแบบเนี้ย
ก็จะเบื่อน้องเบื่อผม
ดู ยางดีๆแบนหมดเลย แล้วถ้ามัน
นี่อะแดปพี่
ถ้าก้อนหินมันเข้าไปเรื่อยๆล่ะ
นี่คืออะแดปของพี่
แข็งไหม
พอแล้วไม่เอาแข็งมาก
<chuckles>
เดี๋ยว
มันดีกว่าเดิมไหมอ่ะ ไหนดูสิ
จะเอาแข็งมากหรอ
ดีแล้ว
ไม่เอาแข็งมาก
อืม พอดี เติมไหม ล้อหน้าด้วย
เดี๋ยว
<chuckles> เกือบโดนด่าแล้วไหมล่ะ เอาก้อนหินยัดรู ใช่ไหม
จะให้มันใหญ่มากแล้วก็จะเล็กมาก
อ่า ถ้าเกิดมันแตกข้างในล่ะ อันนี้ลมออกแล้วเนี่ย ลมเข้าหรือลมออก
แข็งแล้ว
เอาก้อนหินก้อนนั้นพกติดตัวไหม
ไม่
พก
เยอะแยะ
เอาไซส์พอดี
เต็มเนี่ย
อยากได้ไซส์นั้นเลย
ไป
<laughs>
พอดีแล้ว
<laughs> เก่งจุงจริง โอ้ยยายลากหมามาแล้วนู่น
ปวดแขน
แอบดูหมายายดีกว่า แอบดูหมายาย
ไม่ดี
แอบดูหมายาย ดุกดิกดุกดิก หมาพายายเดิน หมาพายายเดิน เหลือเวลาเท่าไหร่ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้ว ทำงานกี่โมง ฮะ โอเค พาไปไหนต่อ
ไปลำบุรีซื้อไฟแช็ก ใช่ไฟแช็กอันนึงที่จะได้เป็นเป่าลม ไม้หนวดที่ตอนนี้ไม้ไปตังมือ
ไปทำงานไป
ถ่ายสาวด้วย
ขาตั้งขึ้น
น้องสวยเห็นไหม ถ่ายสาว ถ่ายสิ
อย่าลามกต่อหน้าคนอื่น
จะได้มีคนติดตามเยอะๆถ่ายรูปสาวนะ
อย่าลามกต่อหน้าคนอื่น
มาที่จะถ่ายให้ดู หน้าร้อนเนี่ยมีแต่คนสวยๆหน้าหนาวยังกระมัดข้าวต้ม หน้าร้อนเนี่ยโอ้โหยังกับฮอทดอกครับไม่มีขนมปัง
คนเลิกดูแล้ว
เปื่อยหมดเลย
น้องชอบดูหมามากกว่า
มีแต่ขาวๆใหญ่ๆผมชอบดูผู้หญิง
ชอบดูเจ้าของหมาคนนี้มากกว่า
อยากขายไง
เราชอบดูเจ้าของหมามากกว่าเยอะเลย Doggies โรงเรียนอนุบาลเด็ก กำลังจะไปทำงาน ปั่นจักรยานไปล่ะค่ะ กับสกูตเตอร์คันหนึ่ง จักรยาน
ลองปล่อยลงก็ไปตำ
ไม่รู้ว่าเบรกไหนเบรกซ้ายเนี่ย
ค่อยเปลี่ยน
ฉัน ที่อันตราย แต่ฉันไม่เท่าไร แต่ฉันไม่ได้แรง ให้ ที่ที่จะใจ ที่ฟ้าได้ฟัง ที่ฟ้าได้แน่ จึ๊บ ถึงร้านสะดวกซื้อ เกล็นจอเลน เกล็นจัวเลน ร้านขายของชำ ตรงนั้นเป็นโรงแรมสแกนดิก ตรงนี้คือ Convention Hall เอาไว้จัดงานแสดงคอนเสิร์ต ประชุมใหญ่ๆ วันนี้อากาศแจ่มใส ดอกไม้ดอกหญ้า ในร้านก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆ น้ำโซดา น้ำหวาน น้ำ เอ่อ มี มีเบียร์ด้วย เบียร์ไม่มีแอลกอฮอล์ หรือแอลกอฮอล์ต่ำ วันนี้มาในสายในมาในนาในมาใน จักรยาน ไปทำงานด้วยจักรยาน อะไร
มีสาว
เดี๋ยวน้องจะปรับตัวเองนะ
โอเค
ฮะ อะไรนะ
โอเคแล้วได้ไปเช็คอินแล้ว
โอเค คือปรับตัวเองได้นะ
ไม่ได้ ผมช่วยทำมาหากินก่อนเซิร์ฟหัวอย่างเดียว
จะต้องปรับตัวเองเพื่อทำโทษตัวเอง
ไม่ปรับอะไรทั้งนั้น
รอจักรยานไฟเขียว เราจะไปทางโน้นกัน เราจะไปทางโน้นกันนะคะ รอไฟก่อน
ขายรถแดงเห็นไหม
อืม รถสีแดง เปิด
แรงก็ไม่มี
ประทุน ใกล้แล้ว เขียวแล้วเนี่ย จ้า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 ดีดาจ้าจ้า จ้าดีดาดีดา ดอกไม้สีเหลืองบานเต็มเลย ปกติแล้วเป็นดอกหญ้า ดอกไม้คือดอกหญ้า เป็นวัชพืช อากาศดี ทุ่งหญ้าเขียวขจี ทำไมหิวอีกแล้วนะเนี่ย หิวเร็วแท้ๆ ใส่ละบอใส่นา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  ดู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  ร้านอยู่ตรงนู้นค่ะ ใส่ก็บ่ได้ใส่ แต่แนวแต่แนว ถึงแล้ว ขออนุญาตลักล็อกรถจักรยานก่อนเดี๋ยวหาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่